Ja, hei. Og som Merete, og som Kine sa, så er jeg seksjonssjef for barnehagene. Det er jo mange av dere, i hvert fall i barnehagene, som jeg har både møtt, og dere har kanskje sett meg før. Og så er det jo noen tjenester her som jeg også har jobba tett med i andre sammenhenger. Men det er jo
Filme nå?
ในที่สุดเราก็เฮ็ดงานแล้วhvordan føler du egentlig jobba i dag?
Veldig bra. Jeg er litt
Veldig bra. Litt jeg òg.
Å, vent, สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ Emilia กับ min kollega. เพิ่งเลิกงานนะคะ วันนี้นั่งเฝ้าทั้งวัน จอคอมพิวเตอร์แล้วก็สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เพชรก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ จะไปตอนประมาณ
Mamma, jeg har dårlig tid nå, mamma.
11 โมง ครึ่ง ทำชาค่ะทำชา Har du dårlig tid? Sånn. Har jeg brødskive, eller? อาหารเช้า อาหารเช้า
Start på, og så skal vi jobbe langsiktig med å bli enda bedre kjent og jobbe enda bedre sammen.
วันนี้เพชรประชุมนะ คะ ประชุมอยู่ที่บ้าน โดยใช้ คอมพิวเตอร์
Og det at vi skal nå begynne å ta i bruk en arbeidsmetodikk, det er en arbeidsform som BTI, det
ประชุม
betyr jo at for mange så skal
เรื่องการทำงานค่ะ
vi etter hvert nå jobbe på
เพราะว่าทั้งตำบลเลยนะคะ
litt andre måter
การทำงานว่าจะสอนเด็กจะทำยังไงกับเด็ก
sammen. Og når vi skal gå i gang med sånn type arbeid, så
ใน ปีนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยว
er det jo viktig at vi som bydel, at vi er gode på å planlegge det,
11 โมง ครึ่ง ค่อยไป
at vi er gode på å justere det vi gjør, og at vi er gode på å evaluere det vi gjør.
ต่อ ที่ทำงานค่ะ
Ja, hei. Og som Merete, og som Kine sa, så er jeg seksjonssjef for barnehagene. Det er jo mange av dere, i hvert fall i barnehagene, som jeg har både møtt og dere har kanskje sett med før. Og så er det jo noen tjenester her som vi også har jobba tett med i andre sammenhenger. Men det er jo
Den er satt opp med 14 konsultasjoner fra.
10:45 så fortsetter vi med dette her, og så sier jeg bare tusen takk og ha en fortsatt fin dag til resten av dere.
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นี่เพชรกะสิไปต่ออยู่ที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วางแผนกันต่อว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิสอนสิดูแลเด็กน้อยให้ความรู้จั่งใดค่ะ ภายในเป็นเกี่ยวกับปีนี้ค่ะ ปีกี่ปีนี้เนาะค่ะเนาะ กะคันแม่นเพชรบ่รู้ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง อย่างวางแผนการเรียนการสอนอิหยังจั่งซี้ ของระหว่างรัฐบาลและก็ เอกรัฐบาลกับโรงเรียนเนาะค่ะ ที่นี่ได้เวลาไปแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ หิมะตกค่ะมื้อนี้อย่างสวยงาม อู้ไม่ได้เอา BM รถเข้า ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เพชรประชุมเสร็จแล้วนะคะ ไม่ใช่ประชุมสิเขาเรียกว่าอบรมเสร็จแล้วเพชรก็จะไปต่อที่ทำงานค่ะแล้วก็วางแผนกันระหว่างห้องเรียนนะคะ ว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ความรู้ จาก ผู้ที่เกี่ยวข้องในสายงานโรงเรียนอนุบาลค่ะ อย่างที่บอกค่ะทุกปี เราจะเช่าแบบห้องโถงใหญ่ค่ะแล้วทั้งตำบลก็จะไปนั่งอบรม กัน โรงเรียนก็จะปิดทั้งตำบลเลยนะคะ แต่ทีนี้ช่วงนี้โคโรนาค่ะ ดังนั้นเขาก็เลย ให้การเรียนการสอนการอบรม ทางคอมพิวเตอร์ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ค่อย มารวมตัวกันต่อที่โรงเรียนค่ะ โอ้ ยัง วันนี้หิมะตกค่ะพรุ่งนี้ก็จะได้ไปเล่นสกี เพราะว่า เพชรชอบมากถ้าหิมะตกใหม่ๆนี่เวลาเราล้มสกีก็จะไม่เจ็บนะคะ เราเจ็บแต่มันเจ็บน้อยค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำแข็งนี่เดี้ยงได้เดี้ยงได้ค่ะ โอเคค่ะเพชร เดิน ไม่ได้ค่ะเพราะมันหนาวใส่เสื้อบางค่ะเพราะว่ากะจะวิ่งออกกำลังกายไปที่ทำงานเสร็จแล้วเลิกงานเพชรก็จะวิ่งออกกำลังกาย รอบสระเป็ดเพื่อกลับมาค่ะ สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายเราแล้วก็ใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์ค่ะ คนขี้โรค ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ลืมพ่นยาแก้หอบไม่เป็นไรค่ะ ขาดได้
Filme nå?
ในที่สุดเราก็เฮ็ดงานแล้วhvordan føler du Emilie var i dag?
Veldig bra. Jeg er litt sliten.
Veldig bra. Sliten jeg òg.
Å, vent nå. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมิเลีย min kollega.
Skrem ikke mennesker sånn.
เพิ่งเลิกงานนะคะวันนี้นั่งเฝ้าทั้งวัน จอคอมพิวเตอร์แล้วก็ประชุมเอกสารเอมิเลีย
Ja.
Vi leser og så vi har planlegge lage plan lage plan ว่า
Planleggingsdag.
Planleggingsdag ja.
Ja.
วางแผนค่ะวางแผน påไทยvi kallerแผนวางแผนวางแผ
Vang pen.
น อย่าวางแผนอย่า
Og vi skal ned her vi nå.
Organisere.
Organisere, ja.
Se den
Hvor er Steinar?
han er fortsatt inne der.
Nei, han er der.
Ja. <laughs> Hvordan føler du noe sånn romantikk var?
Romantisk vær?
Ja, det er snø. Liker du?
Veldig koselig.
Ja, jeg er enig.
Ja.
Mange som lei av den været. Men jeg
Nei, jeg syns det er gøy.
Ja.
Det er fint.
Ja, jeg òg. Jeg gleder meg til å gå på ski i morgen. Vil du være med?
Ja, du skal <laughs> Jeg skal på date.
<laughs> เอมิเลียสิไปเดทเด้อค่ะเด้อข่อยก็สิไปนำ
<laughs>
Er han handsome boy, Emilia?
Og handsome?
Ja.
Ja!
โอ้ย หล่อ
Han er kjekk.
หล่อมากมาก
Med skjegg.
ใคร มีหนวดด้วย <laughs> หนวด På norsk ในpåไทย Vi kaller หนวด Skjegg er หนวด
Noe?
Ja, มีหนวดมีเครา ja.
Mikao.
ผู้ชายมีเคราเพชรไม่เอานะคะ
Noe.
Hvor gammel er han?
25.
25 ปีมีหนวดแล้วเมืองไทยไม่ค่อยมี
Og jeg er 22.
เอมิเลีย 22 เอมิเลีย22ส่วนเพชรอายุ
Ja.
25 ค่ะ Jeg 25.
Takk da. <laughs>
25.
Da må du gå på prem.
<laughs> Ja, da må gå frem, bli med ord. Ja. โอเคค่ะ วันนี้ก็จบข่าวแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีเด็กๆนะคะ Føler litt trist på grunn av har ikke barn i barnehagen ไม่ได้เรียน
Å ja, det var ikke barn i dag.
Ja, we have to sit a long time นั่งตลอดนะดังนั้นเพชรขอลาไว้แค่นี้นะคะ
Oh yes.
จะไปวิ่งรอบสระเป็ด เอมิเลีย she have to make sure of what are the date gjøre klar, she have to buy new klær til i morgen.
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นค่ะ ล้อเล่น
Fordi jeg skal på date. <laughs> Vi skal være ute, tror jeg.
Ja,
Åh.
skal ute.
Ja, nei, vi skal på kafé.
Ute. Tenk på det. เขาจะอยู่ข้างนอกกันแสดงว่าไปเล่นสกี med det. Vi dere skal gå på ski med det, ikke sant? Ikke være <laughs> inne.
Herregud, vi kan jo gå på ski!
Han kan ikke.
Jo, kanskje det.
Ja, du kan spørre så jeg kan være med, så jeg kan hva heter det, teste ham at han er ja eller nei, ok?
Ja.
Ja.
<laughs>
<laughs> ค่ะ <laughs> ถ้างั้นดูบรรยากาศนะคะ ถ้างั้นเพชรขอลาฟีแค่นี้นะคะ
Jo.
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
Kick.